ครับวันนี้จะมากินเค้กกันนะครับ โอเค
เค้กอะไรเค้กอะไร เค้กช็อกโกแลต
เค้กช็อกโกแลต
เค้กช็อกโกแลต ของ ร้านป้ากิ๊ก
โอ้ยมีเม็ดอะไรเนี่ย
มีเม็ด chocolate chip ครับ
โอ้ ย
อันนี้เป็นของแถมเป็นอะไรนะ เป็น
ช็อกโกแลต
ช็อกช็อกช็อกโกแลตท็อปปิ้งเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าให้มือดิแป๊บนึง เราใช้เราต้องใช้ช้อน ร้านป้ากิ๊กนะครับ ยึบ
อืมอร่อย
อร่อยไหมสุดยอดเลยอ่ะป้าลองบ้างนะ ว้าว นี่ นี่ครับ มากินมากเลยนะ
อันนี้
มันช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ชื่อร้านนะครับอะไร Bake You Happy สะกด B A K E Y O U H A P P Y นะครับ Bake You Happy นะครับ กินกินกินเร็ว อร่อยก็กิน
เอ้ย
น่าวแต่ป้ากินหมดนะเพราะมัน chocolate chip นะ อืม เยี่ยมไหมอร่อยไหม
จืด
อะไรจืด อ๋อ chocolate chip มันจืดเหรอ มันไม่ได้จืดหรอกลูก chocolate chip จะออกขมๆนิดนึงมะพร้าวกินในนี่ไปรสชาติมัน เป็นช็อกโกแลตใช่ป่ะพอมากินนี้เสร็จป่ะ กินด้วยกัน เขากินด้วยกันเนี่ยหากินด้วยกัน เค้กด้วยดิครับ Bake You Happy ร้านนี้นะครับแนะนำเลย Bake You Happy
ไปซื้อที่นั่นกันเลยนะครับ อยู่ซอยท่าข้าม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะ ลง ลง Facebook Page ให้นะครับว่า ชื่อร้านอยู่ที่ไหน โอเคปะ ติดตาม กดติดตามมาด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตาม กดแชร์
ใน เฟซบุ๊กแล้วก็ไอจีนะ
ไอจีด้วยเหรอ มีไอจีด้วยเหรอ
นี่
ใครมีเรามีไอจีด้วยเหรอ
ใช่พอมีไอจีแล้วลง
YouTube YouTube เรามีไอจีด้วยเหรอ YouTube เรายังไม่มีไอจีเลยนะ <laughs>
ไปติดตามผมที่ใน เฟซบุ๊ก แล้วก็
อ้าว
ช่องเกมผมนะครับ
กินต่อลูกมา
แล้วก็ช่องเกมผมเนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามที่ช่องเกมผมด้วยนะครับ
พอยัง
ไปดูคลิปเกมผมนะครับ คลิปเกมผมตลกมากเลย ไม่ ยงพ่อผมด้วยครับตลกเสียงพ่อผมอะ
อืม ยังไงดี เราจะจบคลิปแล้ว เรารีวิว สิ่งที่เราซื้อมากินเนี่ย เราซื้ออันนี้มากินนะ แต่นี่เขาแถมมาให้เรา ผู้ใหญ่ใจดีแถมมาให้มะพร้าวกิน เราจบคลิปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับผม แจ้งเตือน
แล้วก็
ตามคลิปใหม่ๆ ได้ที่ช่องอะไร
ช่อง BanGu Channel นะคะไปค้นหาเพราะว่า
BanGu Channel
ไม่ใช่เอาไปค้นหาที่ ดิจิทัลมาลามสองเราจะเจอช่องผมแล้วก็กดเข้าไปในช่องผมคำว่า BanGu Channel แล้วจะเจอช่องผมหลายช่องเลยนะครับ
เหรอ
ใช่ตั้งเจ็ดแปด ตั้งแปดเก้า
เจ็ดแปดคลิปเหรอ
ไม่ใช่ตั้งแปดเก้าช่องแล้ว
อะไรช่องอะไร
ตั้งแปดเก้า
บ๊ายบายก่อน พอละแค่นี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับบาย เอ้ย